จีนได้จัดพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์นะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปี ของการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ โดยมีผู้นำจาก 26 ประเทศเดินทางเข้าร่วมนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าจับตาค่ะ เพราะว่าในจำนวนนี้มีผู้นำจากทางรัสเซียและเกาหลีเหนือเดินทางเข้ามาร่วมด้วย ถือว่าเป็นการสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีและแน่นแฟ้นระหว่างผู้นำจีนกับประเทศต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาหลีเหนือและก็รัสเซียด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันโอกาสนี้ยังเป็นวาระที่สำคัญที่แสดงถึงแสนยานุภาพของกองทัพจีนและขีปนาวุธที่ยิ่งใหญ่อย่างมีนัยสำคัญด้วยค่ะ
分列式，开始。
ในการสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 80 ปี ของการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 พิธีเริ่มต้นขึ้นด้วยการบรรเลงเพลงชาติของจีน และเปิดตัวอย่างอลังการด้วยฝูงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ ตามมาด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของจีน รุ่น H6N H6K และ H6J ที่บินเหนือจัตุรัสเทียนอันเหมินระหว่างพิธีสวนสนามทางทหารครั้งยิ่งใหญ่ โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดเหล่านี้เป็นกองกำลังในการโจมตีระยะไกลทางอากาศของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ค่ะ พร้อมกับเชิญธงชาติจีนขึ้นสู่ยอดเสา ณ จัตุรัสเทียนอันเหมิน ใจกลางกรุงปักกิ่ง ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการแสดงแสนยานุภาพ ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA โดยมีทหารกว่า 10,000 นายเข้าร่วม พร้อมยุทโธปกรณ์ทันสมัยนับร้อยชิ้น เช่น ขีปนาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีป หรือตงเฟิง 5C ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่มีขีดความสามารถในการสู้รบทุกสภาพอากาศ ได้แก่ อิงจี 21 ตงเฟิง 17 และตงเฟิง 26D ซึ่งโจมตีทะลุทะลวงอย่างแข็งแกร่ง และการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำสูง เปิดตัวขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสำหรับการต่อต้านเรือจำนวน 4 รุ่น ได้แก่ อิงจี 15 อิงจี 19 อิงจี 17 และอิงจี 20 ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสำหรับการต่อต้านเรือทั้ง 4 รุ่นนี้ ติดตั้งบนเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือผิวน้ำ และเรือดำน้ำ มีพิสัยการยิงไกลความเร็วสูง และพลังทำลายล้างรุนแรงนะคะ เปรียบดังค้อนยุทธศาสตร์สำหรับการโจมตีทางทะเล ซึ่งยกระดับการต่อต้านเรือ และเพิ่มขีดความสามารถการโจมตีระยะไกลอย่างรวดเร็วของกองทัพเรือ ประจำกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ค่ะ รวมไปถึงยังมีการแสดงโดรนใต้น้ำขนาดใหญ่ด้วย นี่เป็นการสวนสนามต่อหน้าคณะผู้นำจีน และผู้นำนานาชาติถึง 26 ประเทศที่เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะ ในจำนวนนี้ก็รวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางเยือนจีนครั้งแรกในรอบ 6 ปีค่ะ ถ้าสังเกตถึงภาพถ่ายนะคะ ก็มักจะเห็นว่าสองท่านนี้จะเดินอยู่ข้างหน้าขนาบข้างท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตลอดเวลา แสดงถึงความสำคัญของการเป็นแขกในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีนายบราโบโว ซูเบียนโต ประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย นายมาซูด เปเซสเคียน ประธานาธิบดีของอิหร่าน ซึ่งการที่ทางผู้นำต่างๆจากหลายประเทศนั้นเดินทางมาปรากฏตัวในพิธีครั้งนี้ ก็สะท้อนถึงความสำคัญของงาน และก็แสดงถึงความสัมพันธ์ทางการทูตและผู้นำระหว่างประเทศของจีนอีกด้วยค่ะ นายสีจิ้นผิงยังกล่าวสุนทรพจน์ในพิธี โดยระบุว่าโลกปัจจุบันนั้นกำลังเผชิญกับการแยกระหว่างสงครามและสันติภาพ พร้อมกับย้ำนะคะว่าประชาชนจีนปรารถนาสันติภาพ แต่ว่าจีนในฐานะชาติที่ยิ่งใหญ่จะไม่ยอมจำนนต่อความรุนแรงหรือว่าการกลั่นแกล้งใดๆ พร้อมกล่าวว่าจีนมีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะปกป้องตัวเอง จะไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งจีนได้ เรียกร้องให้ทุกชาตินั้นร่วมกันปกป้องไม่ให้ประวัติศาสตร์โหดร้ายของสงครามเกิดขึ้นซ้ำรอยค่ะ ขณะเดียวกันนายสีจิ้นผิงก็ยังเรียกร้องให้ทางกองทัพ PLA ให้การสนับสนุนเชิงยุทธศาสตร์สำหรับการฟื้นฟูประเทศชาติ รวมถึงมีการส่งเสริมสันติภาพและการพัฒนาของโลกมากขึ้น พร้อมกระตุ้นกองทัพพัฒนาตนเองเป็นกองกำลังระดับโลก และปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติ โดยย้ำนะคะว่าการฟื้นฟูชาติจีนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ขณะที่กิจกรรมสันติภาพและการพัฒนาของมนุษยชาติ จะประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด พร้อมกับเรียกร้องประชาชนชาวจีนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีความสามัคคีกัน ทำงานหนักภายใต้การนำอันแข็งแกร่งของทางพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือ CPC เพื่อสร้างประเทศที่เข้มแข็งและขับเคลื่อนการฟื้นฟูชาติทุกด้าน ผ่านการสร้างความทันสมัยแบบจีน แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางสื่อออนไลน์ เพื่อแสดงความยินดีกับจีนค่ะ แต่ก็ไม่วายที่จะติงผู้นำของทางรัสเซียและก็เกาหลีเหนือนะคะโดยทางนายทรัมป์ค่ะได้มีการโพสต์ว่า คำถามสำคัญที่ต้องหาคำตอบก็คือ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะกล่าวถึงการสนับสนุนและเลือดเนื้อมหาศาลของสหรัฐอเมริกา ได้ช่วยให้จีนได้รับอิสรภาพจากการถูกรุกรานจากต่างชาติด้วยหรือไม่ เพราะว่าชาวอเมริกันจำนวนมากได้เสียชีวิตในภารกิจของจีน เพื่อชัยชนะและเกียรติยศ นายทรัมป์ก็ระบุนะคะว่า พวกเขาจะได้รับการยกย่อง และจดจำอย่างถูกต้องสำหรับความกล้าหาญและการเสียสละของพวกเขา ขอให้ทางประธานาธิบดีของจีน และประชาชนจีนที่ยอดเยี่ยม มีวันเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน รวมไปถึงยังมีการโพสต์ฝากความปรารถนาดีอย่างอบอุ่น ถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย และคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ในฐานะที่เป็นกลุ่มคนที่คบคิดต่อต้านสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าดูภาพรวมของการสวนสนามในครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของกองทัพจีนนะคะ รวมไปถึงการแสดงเทคโนโลยีขีปนาวุธที่ใช้ในการโจมตีพิสัยไกล รวมไปถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ยังมีการใช้ยุทธศาสตร์ทางระดับอวกาศอีกด้วยค่ะ การสวนสนามในครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงแสนยานุภาพอันยิ่งใหญ่ของกองทัพจีนเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังเป็นการสะท้อนถึงวาระของจีนที่แสดงจุดยืนในเวทีระดับโลกอีกด้วยนะคะ จะเห็นได้จากมีผู้นำจากกว่า 20 ประเทศเดินทางเข้าร่วม ที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นของพันธมิตรจีนอีกด้วยค่ะ